ครับ สวัสดีลีโอสวัสดีครับอิงอุ้ยขอบคุณครับ พี่ออกมาข้างนอกกะว่าจะดูลียาวๆลีโอแสกกลางถึงจะหล่อ โอ้ ฮึบ สวัสดีค่ะน้องลีโอสวัสดีครับ ดีครับสวัสดีครับพี่ ผมมันแปลกๆอะตัดผมมาแล้วทำไมมันดูแปลกๆจังวะ ฮึบ น่ารักน้องโอ น้องโอทานน้ำยังจ้าคืออะไรครับทานน้ำหรือทานข้าวพี่ น่ารักอยู่น่ารักเลยไม่ได้หรอพี่ทำไมต้องน่ารักอยู่ด้วย คืนนี้มาไลฟ์อีกไหมหรือลากยาวเลยไลฟ์อีกครับไลฟ์อีกครับพี่ คืนนี้ไลฟ์ยาวๆเลย เศร้า หล่อแล้วลูกขอบคุณครับ เศร้าวันนี้เศร้าเลยโอ้โห <coughs> ขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่ หล่อแล้วลูกได้ไปเรียนใหม่วันนี้ เป็นอะไรทำไมถึงเศร้าเปล่าพี่พูดเล่นพี่พูดเล่น เศร้าเฉยๆ แล้วยาวถึงกี่โมงตอนดึกไลฟ์พี่เศร้าทำไมคะ อกหักจากสาวเลยไม่ใช่ไม่ใช่ เศร้าเฉยๆพ่อหนุ่มลายล้นกับดีดไม่ล้นหรอก หาแฟนเลย <laughs> พี่ส่งของให้เขาบอกอยู่ร้าน โนให้เขาบอกอยู่ร้านอ๋อผมยังไม่ได้กลับบ้านพี่เดี๋ยวผมกลับบ้านเดี๋ยวผมแวะไปเอาพี่ พี่ส่งอะไรมาครับพี่แป้ง วันนี้คนดู328คนนะครับพี่ๆคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ PK กับไอออฟดีกว่า ไม่เท่านะน้องเละ
อุ้ย สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวทำไมเองไม่มาน้อง
ผมไม่มีรถอะพี่เดี๋ยวพี่มารับผมเดี๋ยว
เนี่ยไอ้นิวออกไปข้างนอกเนี่ยไม่ให้นิวไปรับอ่ะ
เอาดีพี่ ไม่น่าเกิดเร็วเลยเราโหโหเกินพี่เกินพี่
เฮ้ยลายล้นว่ะลายล้น สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ที่บ้านหนาวจัดเอาดี ที่นี่ไม่เห็นหนาวเลยขอบคุณพี่ตามใหม่ด้วยนะครับพี่ๆขอบคุณครับ
มันเสียวไว้พี่ผมแค่เรียกคนดูเฉยพี่ หวัดดีพี่ๆทุกคนนะครับหวัดดีคนดู400กว่าคนครับหวัดดีครับพี่เพิ่งขึ้นไลฟ์เหรอ
ใช่พี่ก็เพิ่งขึ้นเมื่อกี้ไอ้นิวเพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง
อ๋อ เดี๋ยว ผมชื่อออฟครับผมกินข้าวบ้างนะครับครับผม
จะเลิกหลอกกี่โมงไม่ได้ดูเรียวหลายวันเลยเอาดีไม่ค่อยได้ไลฟ์เหมือนกันช่วงนี้
เยส ถูกใจเอาไปอีก เอามาเลยพี่ชายจัดมาเลยครับพี่ หวัดดีพี่ๆทุกคนนะครับหวัดดีครับน่ารักที่สุดเลยครับผมนี่สุดหล่อของจริงมาแล้วพี่หล่อสุดในพัทยาพี่ผมไม่ได้โม้ด้วยคนเนี้ย
เอ้ยเองอย่าพูดไปเรื่อยดิน้องพี่ก็เขินไปนะ
จริงพี่ ดีจ้าดีครับหวัดดีพี่ๆทุกคนครับหวัดดีครับ
วันนี้ทานเฮ้ยวัน
กว่าจะได้เชื่อมครับผม
พี่ตัดผมทรงอะไรครับมันเล็ดครับมันเล็ด
สวัสดีคนดู300กว่าคนนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับไม่ตอบไม่เล่นด้วยขอโทษครับ
มัน เฮ้ยเอาดี
ขอโทษนะครับพี่ถ้าเมนไหนผมตอบไม่ทันขอโทษนะครับ
เอาดีหนาวขนาดนี้
มีพี่ๆใจดีคนไหนปิดเป้าให้ผมได้ไหมเอ่ยครับ
พัทยาไม่เห็นหนาวเลยพี่
พี่ตัดผมทรงอะไรครับด้านข้างลงทรงต่ำข้างหลังไว้ลากชายครับพี่ พี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับไม่เห็นตอบผมเลยเม้นไหนอ่ะพี่
ขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่
ผมไม่เห็นนะครับ
เลียวหล่อจังขอบคุณครับ
โคตรเท่เลยครับ FC เลยครับครับผมขอบมากครับ
ข้าวยังเลียวกินแล้วเพิ่งกินก่อนมาไลฟ์เมื่อกี้
พี่ๆครับช่วยดันผมหน่อยครับ บอกกี่ทีพี่ก็หล่อมากๆครับผมขอบมากครับ ไม่ตอบไม่เล่นให้แล้วขี้เกียจพูดแล้วเนี่ยไหนอะพี่เม้นไหนผมไม่เห็นพี่ทักมา
นี่ ยาน้อยเลยนะคะ ครับพี่แฮปปี้
ผมไม่เห็นพี่เม้นน่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคนดู300กว่าคนนะครับสวัสดีครับผม
แต่ดูน่ารักจังเด็กๆน้องเลียวอยู่พัทยาเหรอคะใช่ครับ
สวัสดี พี่ออฟว่าไงครับ ขอบคุณสำหรับกุหลาบครับขอบมากครับพี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับพี่ลีโอแซงผมอ่ะเนี่ยพี่
น้องพูดเก่งน้องผมน้องผม
ๆเอาดี สวัสดีคนดู300กว่าคนนะครับสวัสดีครับ อุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอุ้ยขอบคุณพี่ปอยปายครับ
ผม พี่ออฟฮะวันนี้ครับวันนี้พี่
พี่ปอยปายขอบมากครับขอบคุณสำหรับอวกาศครับพี่ขอบมากครับ เยสว่าไงโอ้โหพี่ปอยปายขอบมากพี่ใจดีที่สุดเลยครับขอบมากครับพี่ปอยปายขอบมากครับ พี่โอยิ้มเลยพี่
น้องคนนั้นพูดเก่งมาก
เอาที ก็เห็นไหมทักไปหลายรอบแล้วขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับขอบมากครับหล่อจริงหล่อจังครับผมขอบมากครับพี่ปอยปายขอบมากนะพี่ขอบมากครับ
พี่ต้องช่วยผมแล้วแหละเออโอ้ยเข้าตาตัวเอง
อะไรอะพี่แมวเหรอ
ไม่ใช่พี่เวียงสายชาเล่น
พี่ตัดผมทรงอะไรครับด้านข้างรองทรงต่ำข้างหลังไว้ลากซ้ายครับพี่เขาหล่อเลยครับผม ครับพี่เขาหล่อเลยครับผม ครับพี่เขาหล่อเลยครับผม
นี่ไงพี่แข่งกันเนี่ยพี่แข่งกันว่าใครได้ชนะอะไรแบบเนี้ยพี่ PK ครับ
ใช่ครับพี่บอกไม่ได้ครับเพราะว่าผมยังไม่ถึงครับพี่ผมมาแล้วโอเคจัดมาให้ผมหน่อยพี่ผมรออยู่พี่ครับจัดมาให้ผมหน่อย ชื่อทั้งสองคนอยู่พัทยาเหรอใช่ครับ พี่จัดมาให้ผมหน่อยครับพี่ผมรออยู่พี่ขอบคุณสำหรับ mini heart ครับพี่ปอยปายพี่ปอยปายใจดีที่สุดเลยพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับไอศกรีมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่สาวอุดรฝากกดแชร์
ขอบคุณพี่ปอยปายครับโอ้โหพี่ปอยปายใจดีที่สุดเลยครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับขอบคุณมากครับพี่เพื่อนหนูฟออจอพี่ไปกันเต็มเลยเพื่อนผู้ชายหนูก็ฟอไปเอาดีครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์เดี๋ยวผมไปฟอกลับให้ทุกคนเลยนะครับพี่
น้องลิไม่ไปเรียนเหรอวันนี้ หยุดพี่ป่วยป่วยป่วยนิดนึงพี่เดี๋ยวพูดบ้างพูดอยู่พี่
นี้ผมก็ป่วยครับ <laughs> แต่พี่โอเคครับรออยู่ครับพี่จัดมาให้ผมหน่อย
ออฟยังป่วยเลย
ผมย้ายมาฝั่งนี้แล้วเอาดี สวัสดีคนดู200กว่าคนนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับ มีพี่ๆใจดีคนไหนปิดเป้าให้ผมได้ไหมเอ่ยพี่ๆครับช่วยปิดเป้าให้ผมหน่อยครับ ดูไลฟ์สดพี่ตั้งนานไม่เห็นไม่อ่านของหนูเลยอะเอาดีผมก็อ่านทุกเม้นต์นะพี่
เดี๋ยวของ ที่บ้านหนาวไหมเรียวไม่ค่อยหนาวพี่ช่วงนี้ไม่ค่อยหนาวแล้ว
ๆทำไมมีแต่สาวแก่ครับพี่ฝั่งเขาอ่ะโอ้โหพี่ก็ว่าซะเกินโอ้โห
เฮ้ย เมื่อกี้ใครพูดอะไรอ่ะเอาเอ้ยขอบคุณครับพี่แฮปปี้
อะไรอ่ะเอาดีดีครับ มีอยู่พัทยาใต้พี่อยู่อะไรอ่ะผมอ่านไม่รู้เรื่อง
ออฟกับลีใครกินเก่งกว่ากันออฟพี่ออฟผมกินไม่เก่ง
เอาดีมั่วนะพี่ ขออีกรอบนะพี่พี่ทั้งสองน่ารักจังครับผมขอบมากครับ
ขอบคุณพี่ตามใหม่นะครับพี่ฝาก
สวัสดีคนดู200กว่าคนนะครับ รอจัดเลยว่ะครับผมขอบมากครับพี่อยู่พัทยาใต้แถวไหนครับผมอยู่เขาตะโลครับ
อย่าเข้าร่วม
พี่ทั้งสองโคตรน่ารักอ่ะครับผมขอบมากครับ พี่ๆครับช่วยผมด้วยครับพี่ๆครับช่วยผมด้วยครับ
ขอบคุณ mini heart ครับพี่
แพ้เส้น แพ้เต้นโอ้โหไม่เอาดีกว่าพี่ขอบคุณสำหรับของขวัญครับขอบมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับหล่อเท่มากครับครับผมขอบมากครับ
ไม่ออฟของ
เล่นพีไฟใหม่ไม่เล่นครับพี่โอ้โห
ออกกำลังกายบ่อยไง
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับไปแล้วนะครับพี่โอ้โหรีบไปจังอะครับ ขอบคุณสำหรับกุหลาบครับขอบมากครับ พี่ๆมีพี่ๆใจดีคนไหนปิดเป้าให้ผมได้ไหมครับ อ๋อครับผม หน้าเหมือนกันเลยหล่อหล่อเท่มากครับผมขอบมากครับ ทอดลูกชิ้นแป๊บโอเคพี่
เอา
พี่ๆครับรอบนี้จะมีภารกิจโบนัสด้วยนะครับพี่
เออพี่ ตบปากให้ด้วย
พี
พูดแล้วเสียหมด
่ใส่ชุดกีฬาหล่อมากเลยค่ะครับผม เด็กมันร้ายขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญครับขอบมากครับ
มาเรียว
พี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับพี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับ
ขอ5 คนนะพี่
พี่ๆครับขอเป้าหมาย5 คนหน่อยครับเหลือ50 วิครับพี่ๆครับ
พ่อออฟดูน้องลีโอครับเบื่อนะ
ขอเป้าหมาย5 คนหน่อยครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อเองมาดูพี่เหรอครับ
ขอ เอาดีใช่ไงพี่ขอบคุณสำหรับกุหลาบครับอีก4 คนครับพี่ๆขอเป้าหมาย4 คนหน่อยครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เหลือ 40 วิครับ พี่ที่ใส่ชุดสีฟ้าหล่อมากเลยค่ะพี่หล่อมากเลยค่ะครับผมขอบมากครับ
ไม่ต้อง อะไรพี่ไม่ต้องพูดเลยโอ้โหใครเขาแชร์ให้ผมเนี่ย
เหลือ แฟนที่ไหน10 วิครับพี่ๆครับช่วยผมหน่อยครับผมจะได้คูณ3ครับพี่ๆครับ ขอเป้าหมาย4 คนหน่อยครับ
น่ารักจังขอบคุณครับ
อุ้ยขอบมากครับขอบคุณสำหรับ mini heart ครับอีก3 คนครับพี่ๆครับเหลือ10 วิครับพี่ๆครับช่วยผมด้วย ขอบมากครับขอบคุณสำหรับ mini heart ครับขอบมากครับขอบครับอีก3 คนครับพี่ๆเหลือ4 วิครับ ตายแล้ว ไม่ได้ โอ้โหขอบคุณสำหรับหัวใจครับพี่ฝันขอบคุณสำหรับกุหลาบครับขอบมากครับ
น้องพูดเก่งจริงพูดเก่งจริงคูณ3แล้วพี่คูณ3แล้วครับคูณ3แล้วพี่
พี่เสื้อเทาก็หล่อครับพี่ โอ้โห
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ดูพี่ลีโอดิขอบคุณสำหรับของขวัญครับขอบมากครับ
เดี๋ยวไปดูเขาเร็ว
พี่ๆจัดมาให้ผมหน่อยผมอยากได้ด้วยพี่ๆจัดมาให้ผมหน่อย
ขอบคุณครับพี่แฮปปี้ขอบคุณ
โอ้โหดูดิ ใครมาเปย์ให้พี่เนี่ย
จัดพี่จัดคูณ 3แล้วพี่คูณ3แล้ว แม่
พี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับโอ้โห
อุ้ยขอบคุณครับพี่เบียร์ขอบคุณครับ
แพ้เต้นโอ้โหขนลุกครับเลย
อุ้ยขอบคุณครับพี่แฮปปี้
ปู่ ครับพี่ พี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับพี่ๆช่วยดันหน่อยครับ สวัสดีเจ๊ก้องนะครับ สวัสดีครับ
โยทำนะ
ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีคนดู200 กว่าคนครับพี่ๆช่วยผมหน่อยพี่ลีโอไป300 กว่า3,000 กว่าแต้มแล้วพี่
ผมพูดไม่เก่งอ่ะดิพี่โอ้โหขอโทษด้วยพี่
พี่ๆครับช่วยผมหน่อยครับ อะไรอะไปส่องจีมาแล้วแฟนพี่น่ารักมากเอาดีพี่ผมไม่มีแฟนพี่พี่มั่วแล้วผมไม่มีแฟนพี่ อุ้ยขอบมากครับขอบคุณครับพี่ขอบมากครับขอบครับขอบคุณมากครับขอบมากครับพี่ขอบมากครับ พี่คนดูหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ผมไม่ไหวหรอกผมพูด
ขอบคุณสำหรับของขวัญมากนะครับขอบมากครับ ไม่มีตังค์ครับผมถ้าไม่มีตังค์แค่เข้ามาดูไลฟ์ผมก็ดีใจแล้วครับพี่
โอ้ยใจจะถึง20,000แล้วพี่ฝากขอจอขอใจหน่อยนะครับ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบครับพี่ฝันขอบมากครับ โกหกตกนรกจริงพี่ปล่อยเพจจริงพี่ อุ้ยขอบมากครับขอบครับขอบคุณครับพี่ขอบมากครับขอบครับ ขอบคุณครับขอบมากครับ
นี่ไอ้นิวมาแล้ว
พี่โคตรน่ารักเลยอ่ะเสื้อสีน้ำเงิน
ไอ้นิวกูพี่เกกับไอ้ออฟอยู่เนี่ย
ครับผมขอบมากครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจพี่ขอบมากครับ อะไรอะพี่ ขอบคุณสำหรับของขวัญมากนะพี่ขอบมากครับ
ฮะ อะไรนะ
เยอะเกินใครจะไปเอาดีพี่มั่วแล้ว มีแฟนแล้ว
ไหนบอกโอ้โหแล้วกูบิดกูทำอะไรยังโอ้โห
สวัสดีคนดู200กว่าคนนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับน่ารักมากครับผมขอบมากครับ พี่ๆครับใกล้จะหมดเวลาแล้วผมอยากเจอแบบว่ารถไฟเหมือนเมื่อวานนะพี่
ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรออ๋อพี่มันอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างบนพี่ไอออฟอะวันนี้เที่ยว
ๆโสดโสดทั้งพี่ทั้งน้องใช่ครับพี่ โอ้โหพี่ผมแพ้แล้ว
เองอะโสดจริงเปล่าออฟ
ดีใจ ดีใจที่แล้วนะอะไรแบบผมไม่มีแล้วครับครับผม
ออฟ
ครับพี่
มาอีกเกมมาเราชนะกันแล้วเกมก็อีกเกมหนึ่ง
โอเคพี่
พูดเก่ง
พี่ๆครับช่วยผมด้วยครับขอของขวัญชิ้นโตๆเลยพี่ๆรอบนี้มีภารกิจโบนัสด้วยนะครับ สวัสดีคนดู200กว่าคนครับส่องแล้วไม่โสดโสดครับพี่พี่คนน่ารักเลยครับผมขอบมากครับขอบคุณสำหรับของขวัญครับพี่ฝันขอบมากครับ คืนนี้นะพี่โอ้โหจัดให้ผมตอนนี้ได้ไหมอะพี่ ผมว่าแบบพี่คงไม่หมดหรอก
ชิ้นแรกคูณสองพี่ชิ้นแรกคูณสองของขวัญชิ้นแรกคูณสอง
แรกคูณสองนะครับพี่ๆเหลือ20วิครับพี่ออพูดเก่งมากฟังไม่ทัน
ครับพี่เบียร์
ครับผม
อย่าไปยอมพี่อย่าไปยอม
ขอบคุณสำหรับของขวัญครับขอบมากครับพี่ห
ยอมหอกยอมหักก็ยอมงอพี่
ล่อน้องน่ารักครับผมขอบมากครับขอบคุณสำหรับของขวัญครับขอบมากครับ พี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับ พี่มีแฟนยังคะยังครับพี่
ขอบคุณครับพี่เบียร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบครับขอบมากครับขอบครับขอบครับอุ้ย
โอ้ยขอบคุณครับพี่แฮปปี้
โอ้โหพี่เขาได้ของขวัญชิ้นใหญ่แล้วเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกุหลาบครับ ขอบมากครับ
สู้พี่พี่เบียร์ครับช่วยผมนั่นเนี่ยนะฝากขอจอ
พี่ๆครับช่วยผมหน่อยครับพี่ๆครับช่วยผมหน่อยครับ น่ารักอีกแล้วครับผมขอบมากครับคนดูผมก็น่ารักกันทุกคนเลยครับ
พี่ๆต้องส่งประวันตัวหมื่นโชว์แล้วครับ
ไอ้นิว ออฟน้องเองจะมาตอนไหนเนี่ย
ลงไลน์ก็ไปเลยพี่
เออรีบลงเถอะ
พี่อยู่พัทยาใต้ แถวไหนผมอยู่ขาตาโลครับ
สี่คนนะพี่รอเลยพี่สี่สี่เอ้ย สี่
พี่ครับขอเป้าหมายสี่คนหน่อยครับเหลือ 55 วิครับ
สี่คนพี่สี่คนพี่
พี่ครับขอเป้าหมายสี่คนหน่อยครับผมจะได้คูณสองครับพี่ครับ
เอาปลาทูไปก่อน
ขอเป้าหมายสี่คนหน่อยครับเหลือ50วิครับพี่ครับ
เอาปลาหมอคางดำพี่ผมไม่เคยกินอ่ะ
พี่ออฟเล่นบอลใหม่เล่นครับพี่สองคนหล่อมากครับครับผมขอมากครับพี่ครับขอเป้าหมายสี่คนหน่อยครับเหลือ40วิครับ
มาแล้ว
พี่เสื้อน้ำเงินโคตร อะไรอ่ะ ครับผมขอบมากครับขอบคุณสำหรับหัวใจครับขอบมากครับอีกสามคนครับอุ้ยขอบมากครับพี่โอ้โหพี่ปอยไป
น้อง จะไปไหนมาหาผมนี่แหละพี่
ขอบมากครับขอบมากครับพี่ปอยไปขอบมากครับอีกหนึ่งคนครับ อีกหนึ่งคนครับเหลือ 20วิครับ
พี่ช่องโอยอมกันเหรอ
พี่ช่องเรายอมเหรอพี่
พี่ปอยไปขอบมากครับ
ช่องเราอย่าไปยอมนะพี่
พี่ปอยไปขอบมากพี่
ขอบคุณครับพี่
จนแล้วโอ้โห
คูณสามแล้วพี่มาเลยพี่
พี่ครับตอนนี้คูณสามอยู่นะครับ
จัดเลยพี่เกมท้ายแล้วพี่คูณสามแล้วพี่
พี่ครับตอนนี้คูณสามอยู่นะครับเหลือ40วิครับ PK รอบสุดท้ายแล้วนะครับพี่
อย่าไปยอมพี่อย่าไปยอม โอ้ยขอบคุณครับพี่แฮปปี้
โอ้โหพี่เขาได้ของขวัญชิ้นตุ
พี่จานเสียง นักเรียนวัดแซบ
ผมด้วยครับคูณสามเหลือ17วิครับพี่ครับ
เกมท้ายแล้วพี่เกม ท้ายแล้วพี่
พี่ครับเหลือ10วิแล้วครับคูณสามเหลือ10วิแล้วครับพี่ครับช่วยผมด้วยครับ
อุ้ย
สวัสดีคนดู100กว่าคนครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับอุ้ยขอมครับพ่อเอ๋ขอมมาขอมครับพ่อขอมครับ
ขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่
ขอมมากครับ พี่เสื้อน้ำเงินเขาหล่อครับผมขอมมากครับ พี่จะไปแล้วเหรอ
เห็นพูดดิ
ไม่อยากให้ไปครับผมจบเกมนี้ผมก็ไปแล้วครับ พี่ๆใจดีทุกคนครับช่วยผมหน่อยได้ไหมโหพี่โอไปพันอุ้ยขอบคุณครับพี่ปอยไปขอบมากครับพี่ขอบมากครับ
อะไรอะ
พี่ปอยไปขอบมากพี่จะไปแล้วยังไม่ได้เปย์เลยโอ้โหพี่เปย์ผมหน่อยพี่ฟ้า
ขอบคุณครับพี่ขอบ อย่าอ่านอย่าอ่าน
เปย์ผมหน่อยครับพี่เปย์ช่วยผมพี่ฟ้าช่วยผมหน่อยครับ ขอบคุณสำหรับ mini heart ครับพี่ปอยไป
นาทีนะพี่อีกหนึ่งนาทีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ปอยไปขอบมากครับผมครับ
ช่วยกันพี่ช่วยกันนะ
จะไปไหนผมจบเกมนี้ผมก็ลงไลน์แล้วครับขอบคุณครับพี่ฟ้าขอบมากครับพี่ขอบมากครับ ช่วยผมด้วยครับพี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับ
เรียวสู้ ช่วยกันพี่เขาจอเขาใจไปพี่เขาจอเขาใจไปครับ
พี่ๆครับช่วยดันหน่อยครับ ยอมไม่ไหวโอ้โหพี่อย่าไปยอมพี่ช่วยผมด้วยครับ
ดันดันพี่ดันดัน ขอบคุณใจส้มครับ
อีกประมาณ900แต้มผมก็ตามทันแล้วเนี่ย โอ้พี่ไม่อยากอยู่กับอะไรอะรับแอดอจอด้วยโอเคครับขอบคุณสำหรับ mini heart ครับขอบมากครับ พี่ๆครับอย่าไปยอมพี่ๆขอบคุณสำหรับโดนัทครับขอบคุณมากครับ ขอของขวัญชิ้นใหญ่อีกชิ้นสองชิ้นผมว่าตามทันแล้วเนี่ย ขอบคุณสำหรับของขวัญครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ พี่ๆครับช่วยผมหน่อยครับพี่ๆครับช่วยผมหน่อยครับ ขอบคุณครับพี่ฟ้าขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับกุหลาบครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาพันแต้มแล้วพี่เขาพันแต้มแล้วพี่
ขอบคุณมากครับพี่ๆครับช่วยผมด้วยครับพี่ๆ
เราไปได้แล้วพี่เราไปได้แล้วพี่เกมท้ายแล้วนะพี่
ช่วยผมหน่อยตาสุดท้ายแล้วผมไม่อยากแพ้อะครับ
20 วิพี่
พี่ครับเหลือ 17 วิแล้วครับพี่ๆช่วยผมด้วยไลฟ์อีกวันไหนผมไลฟ์ทุกวันครับพี่ฟ้า
20 วิ 20วิ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบครับโอ้โหเขาไป 2,000แล้วอ่ะพี่ๆปาดให้ผมหน่อยได้ไหมครับอีกแค่ 1,000 แต้มพี่ๆครับ
ครับ พี่ระวังโดนปาดนะพี่ระวังโดนปาดนะ
ช่วยผมหน่อยปาดให้ผมหน่อยพี่ๆครับ
พี่
ปาดให้ผมหน่อยพี่ๆครับปาดให้ผมหน่อยพี่ๆพี่ๆครับปาดให้ผมหน่อยโอ้โหไม่มีใครปาดให้ผมเลยโอ้โห
ทัน
โอ้โหยอมแพ้ก็ได้พี่ๆไลฟ์อีกเดี๋ยวมาเปย์ใหม่นะโอเคครับพี่ฟ้า เติมเหรียญไม่ทันอ๋อครับไม่เป็นไรครับ
อุ้ยออฟไลน์ล้นยัง
พี่เดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วไปหาพี่ดีกว่า
โอเคน้อง
พี่จะลงไลฟ์ยัง
ไม่แต่ เองไลน์ล้นยัง
ฮะ
แต่เองไลน์ล้นยัง
โอ้พี่อย่าบูลลี่ผมดีพี่
เอ้า อะไรพี่ชมเองว่าอะไร
ไม่พี่
สวยอะไรเองเนี่ยออฟ
ไม่พี่พี่มั่วแล้วพี่ตอบด้วยนะโอเคครับพี่โคตรน่ารักเลยครับผมขอบมากครับ
ไปแล้วน้องรีบมาน้องออฟ
โอเคครับเจอกันครับพี่
น้องขับรถดีๆ
ครับผม
ได้ไงโอ้โห มากล้ามาว่าคนดูผมมีแต่คนแบบได้ไงโอ้โหคนดูผมน่ารักสวยทุกคนวัยรุ่นทุกคนโอ้โห มาพูดผมมาพูดใส่คนดูน่ารักของผม ไม่ได้ มานี่ต้องแบบสั่งสอนหน่อยซะละ เดี๋ยวไลฟ์กับแม่จ้อสิครับแม่จ้อไลฟ์อยู่เหรอครับ
มันพูดอะไร แล้วมันพูด
พี่น้องกันไหมน้องผมแต่ไม่ใช่น้องแท้ๆนะ ฮะ
แล้วมันพูดอะไรวะ
ก็มันพูดอ่ะก็มันพูดว่า
<laughs>
ค่ะ วันนี้แมวถึงเป้าแล้วนะขอบคุณครับพี่แฮปปี้ขอบคุณครับ อ่านปากออกนะ ไม่ใช่โอ้โหมันแบบมันไม่ได้ผิดที่ไอออฟหรอกไอออฟมันก็ไม่รู้มันก็ไปอ่านเม้นไงเม้นอันนั้นมันก็แบบโอ้โหมันก็ไม่น่าอ่านนะมันแบบโอ้โหกล้ามาว่าคนดูแบบ สวยๆทั้งหลายของผมได้ไงเนี่ย ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ขอบคุณดอกกุหลาบครับขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนที่ช่วยผมเมื่อกี้ขอบคุณครับ เกือบแพ้ซะแล้ว คอมเมนต์คุยกันได้นะครับพี่ๆสวัสดีคนดู485คนนะครับฝากขอจอขอใจหน่อยนะครับพี่ๆใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเลยครับอยู่บ้านใครครับอยู่บ้านเพื่อนครับพี่ เออว่าอยู่ทำไมมืดๆเริ่มมืดแล้วเนี่ย ใครช่างกล้ามาว่าฝั่งนี้ไม่แต่ นั่นแหละพี่โอ้โห ใครมันเม้นใหญ่รู้คนเม้นนะมาว่าคนดูผมได้ไง ทักได้ครับน้องลีโอสวัสดีครับ for five แม่จอไหลอยู่ครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ มานานยังครับเพิ่งมาได้ไม่นานพี่ไม่นาน เพิ่งขึ้นไลฟ์กินข้าวยังน้องลีโอกินแล้วครับโคตรอิ่มอ่ะพี่ผมกินเมื่อกี้หิวมาทั้งวัน ได้กินข้าวทีนี้ชื่นใจ น่ารักขอบคุณครับ ขอบคุณไดส้มครับพี่ขอบคุณครับพี่แอนเอ้ยไม่เห็นนานเลยนะเนี่ยพี่อ่ะ ขอใจส้มหน่อยครับพี่ ถึงจะแต่ตังเยอะกินอิ่มแล้วง่วงไหมเนี่ย เดี๋ยวจัดการให้ป้าๆด้วยนะลูกได้ครับได้ ตาขอบคุณครับพี่ เป็นไงพี่แฮปปี้เป็นไงวันนี้ผมมาไวป่ะพี่แฮปปี้
ส่วนตัวมาหน่อย
น้องเลียวไลฟ์นานยังเพิ่งเข้ามาnareuhbudeeชื่อพอเนาะไลฟ์เพิ่งไลฟ์ได้ไม่นานมากครับพี่เพิ่งมาไลฟ์ได้สักแป๊บสักพักหนึ่ง
ส่วนตัวมาเฉยบางใจออกลูกตึงเฉย
<laughs>
ก็หนาวกูถามว่าแล้วมันทำอย่างมันบอกให้ทักส่วนตัวมา ต้องบอก
หมกยังไงแล้วแดกกูได้เปล่า พี่กับแม่จ้อเลยค่ะลีโอ แต่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมก็จะปิดไลฟ์แล้วนะพี่ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นแม่จ้อไลฟ์อยู่อ่ะ แป๊บนึงผมก็ปิดไลฟ์กลับบ้านแล้ว เร็วก็เร็วเกิน ก็จะได้มาไวๆไงพี่มีคนบอกว่าผมมาเมื่อวานผมมาเกือบ4 ทุ่มวันนี้ผมเลยมา กี่โมงแล้วตอนเนี้ย
6 โมง
มา5-6 โมงพี่ยังไม่เลิกงานเลยทำงานก่อนก็ได้ครับพี่แฮปปี้ทำงานก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่นะโอเคครับ กลับบ้านเราไลฟ์เปล่าไลฟ์หนาวไหมครับไม่หนาวครับเย็นๆครับพี่ เดี๋ยว วันสองวันมานี้ไม่ค่อยหนาวแล้วแอบแวะมาส่งของขวัญ สวัสดีครับลีโอสวัสดีครับ
นี่ รถทำเสร็จครบแล้วพอวิ่ง ใจกูขี่เลย
103เปล่า
อาจจะ104อะ
มาเร็วแต่มาแป๊บเดียวเองแคบหมูถึงยังเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านครับเดี๋ยวกลับไปดูพี่เพราะปกติเขาจะวางของไว้ให้คนขนส่งเขารู้อยู่ว่า ต้องวางอยู่ร้านข้าว เดี๋ยวไปรับมาแล้วเดี๋ยวเอามากินโชว์ให้ พี่ส่งของขวัญไม่เป็นทำยังไงไม่เป็นไรครับพี่ดูเฉยๆก็ได้ครับขอจอขอใจให้ผมก็ได้ครับพี่
ไม่พี่เขาอาจจะอยากส่งไงก็บอกว่าพี่เขาบอกว่าพี่ทำยังไง
ทำยังไง ไม่รู้ว่าผมก็ทำไม่เป็นเหมือนก็มีมันเลือกได้หลายช่องทางอะพี่แบบเติมทางบัตรเครดิตไม่ก็เติมในวอลอะไรพวกเนี้ย มันเติมได้หลายอย่างอะ อยากส่งขนมให้หนูหมูส่งอะไรครับพี่ เนี่ยผมจะอ้วนเพราะพี่ๆนี่แหละผมสวัสดีค่ะจำกันได้ไหมโอ้จำได้ครับแต่ไม่อยากอ่านชื่อเฉยผมจะอ้วนเพราะพี่ๆนี่แหละส่งของกินมาให้เยอะเลย เติมใน wallet ทานข้าวยังคะทานแล้วครับคืนนี้ไลฟ์ไหมลีโอ พี่กินกาแฟไป2 แก้วแล้วไลฟ์ครับอ้วนๆไปเลยลูกโอ้โห อ้วนแล้วจะไม่มีใครรักกันดิพี่ เศร้าวันนี้เศร้าเลยโอ้โห ไม่มีสาว อยู่คนเดียว ออกกำลังกาย แค่เดินไปหน้าบ้านผมก็เหนื่อยแล้วหวีผมยังทำไมเศร้าเศร้าเฉยๆพี่ โดนทิ้ง หยอกหยอกหยอกพูดเล่น องหักเหรอไม่สาหร่ายทุเรียนทอดหมดหรือยังครับยังครับพี่เหลือไว้รีวิวให้พี่อยู่สาหร่ายอ่ะเหลืออยู่ 2-3 อันนะพี่อร่อยจริงผมกินเมื่อวานนะโคตรอร่อยอ่ะ เห็น story อยู่หยอกที่เป็นเรื่องจริงบ้างไม่ ก็เมื่อวานอ่ะโอ้โหก็แบบ พี่ให้ผมรีวิวพี่ไม่บอกมาว่าแบบถ้าจะติดต่อหรือว่าจะซื้ออ่ะแบบได้ทางไหนอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงผมก็กินโชว์ไปซะเยอะเลย สาหร่ายทอดเหรอคะใช่ครับเป็นสาหร่ายทอดที่แบบมีทุเรียนด้วยอ่ะพี่โคตรอร่อยอ่ะ ไหนช่องทางสั่ง เมื่อวานครับ โอ้แต่โคตรอร่อยอ่ะอร่อยจริง แก้มเริ่มออกแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปเรียนเหรอใช่ครับพี่เลียวตัดผมทรงอะไรล่ะครับมันเล็ดครับมันเล็ด ก็เหมือนไอออฟอะที่เห็นเมื่อกี้ลองข้างๆเป็นรองทรงต่ำแล้วก็ข้างหลังเอาไว้ลากสาย พี่ไม่เคยรู้จักเลยสาหร่ายทุเรียนที่มันเป็นแบบที่มันมีสาหร่ายแล้วมันเป็นแบบเหมือนแบบสะเก็ดแบบทุเรียนด้วยอะ สะเก็ดแบบทุเรียนด้วยอะพี่โคตรอร่อยอะ pk กับป้าจอเลี้ยวผมไม่เห็นนะครับ พี่สตางค์ อ๋อไม่ว่างอ่ะครับแม่จอขึ้นว่าไม่ว่างอ่ะแม่จอขึ้นว่าไม่ว่างสาหร่ายก็สาหร่ายที่แบบเป็นสาหร่ายอ่ะพี่ที่แบบมีแบบสะเก็ดทุเรียนแบบเกาะด้วยอ่ะที่แบบ ยังไงไม่รู้อ่ะ แต่โคตรอร่อยอ่ะแบบโคตรเข้ากันอ่ะไม่คิดเลยว่ามันจะเข้ากัน ตอนแรกๆก็งงอยู่ที่เขาจะส่งมาลองแบบให้กินดูแบบเป็นยังไงเป็นสาหร่ายทุเรียนเออมันก็แปลกพอกินดูโคตรเข้าอ่ะ เดี๋ยวนี้คุยเก่งนะ คุยเก่งไม่เท่าออฟหรอก ออฟพูดเก่งนะเมื่อกี้ สวัสดีลีโอสวัสดีครับ ไปแล้วเอาทำไมไปไวจังวันนี้นัทธานันขอบคุณดาวกุหลาบครับใน71มีขายเปล่าไม่แน่ใจอ่ะพี่ดีข้าวสวัสดีครับชาชม สาหร่ายทุเรียนทอดปะคะใช่ครับ อืม อืม ไม่ไปแล้วหยอกหยอกพูดเล่นสวัสดีครับสวัสดีครับ นางเอ๋ยขอบคุณดาวกุหลาบครับพี่ นอนน่ารัก
เอากี่ขวดอะ
ง่วงนอนอยู่แล้ว สามเลย สอง เยอะเลย ผอมลงเยอะเลยไม่ผอมพี่อ้วนขึ้นพี่อ้วนขึ้นดูหน้าดิ อ้วนขึ้นเยอะเลย สวัสดีเดียวน่ารักมาก